สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์มานำเสนอกระบะค่างวด สี่พัน กว่าบาท ห้าพัน นะครับ คันนี้เลยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าลูกค้านะครับ คันนี้ราคา สองแสนสองหมื่น บาทเองนะครับสำหรับ โตโยต้าvigo สองจุดห้า Intercooler นะครับ ผมบอกราคาลูกค้าก่อนเลยนะครับ ก่อนจะชมรถแบบทั้งภายนอกภายในช่วงล่างต่างๆนะครับ คันนี้นะครับ โตโยต้าvigo ปี สองพันเจ็ด นะครับ หรือว่าปี ห้าสิบ ราคา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย ดูคลิปนี้จบโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะครับ สามารถเริ่มต้นได้ที่ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ย้ำนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ แต่สำหรับลูกค้าที่ประวัติไม่เคยการผ่อนอะไรนะครับ ดาวน์คันนี้ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทจบนะครับ หรือว่าลูกค้ามีหมื่นหนึ่งนะครับ หมื่นห้าพัน ก็ได้นะครับ เข้ามาชมรถได้นะครับ คันนี้ขายตามสภาพนี้นะครับ เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ ติดเครดิตติด BL ถามว่าออกได้ไหม ออกได้เหมือนกันแต่ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ แต่ถ้าลูกค้าติดเครดิตจะดาวน์อยู่ที่ หมื่น สองหมื่น ไม่ได้แน่นอนนะครับ ผมบอกได้เลยว่ายากมากนะครับ ไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าลูกค้าติดเครดิตต้องดาวน์อยู่ที่ สี่หมื่น ขึ้นไปนะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตติด BL นะครับ ต้องดาวน์อยู่ที่ สี่หมื่น ขึ้นไป แล้วต้องไปดูยอดจัดว่าจัดได้เท่าไหร่นะครับ ผมถึงจะคำนวณให้ลูกค้าได้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับสำหรับลูกค้า การที่บอกว่าติดเครดิตติด BL ออกได้เป็นการโกหกไหมไม่นะครับ เรานะครับ ถ้าต้องตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ ต้องดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น บาทขึ้นไปสำหรับลูกค้าติดเครดิตติด BL ติดคืนมอเตอร์ไซค์ ติดบัตรเครดิตนะครับ ติดแท็กซิ่ง ติดอะไรต่างๆ แต่ต้องไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับ และที่สำคัญถ้าติดคืนรถยนต์ มีวิธีเดียวนะครับ ที่จะออกรถได้คือไม่เช็คเครดิตบูโรนะครับ แต่ต้องดาวน์อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น ขึ้นไปนะครับ ประเภทนั้นแล้วก็รถต้องเป็นรถที่ไม่ตัวสูงมาก ราคาสูงมาก ต้องเป็นรถราคาอยู่ในระดับกลางๆนะครับ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าติดคืนรถแล้วคุณจะเอารุ่นใหม่ๆนะครับ แล้วอยากจะว่าฟรีดาวน์มีหมื่นหนึ่งสองหมื่นผมบอกได้เลยว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ ยากมากนะครับสำหรับลูกค้า แต่สำหรับคันนี้นะครับมาชมกันเลยนะครับสำหรับลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนนะครับอ่าก็ รายละเอียดผมจะอธิบายท้ายคลิปให้นะครับ แต่เรามาดูรถกันก่อนเลยนะครับสำหรับ โตโยต้า vigo สองจุดห้า ตัว E ปี สองพันเจ็ด Intercooler คันนี้กันเลยครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ เล่มพร้อมโอนบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ สามารถผ่อนสูงสุดได้ถึงหกเอ่อเจ็ดสิบสองไอ้หกสิบ งวดนะครับ คันนี้ หกสิบ งวดนะครับ ในค่างวดอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้านะครับ สี่พันแปดร้อย บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ กันชนหน้านะครับ มาดูเลยไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ไฟตานะครับ สวยใสนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ ต่างๆ สีสันสวยงามนะครับ คันนี้นะครับนี่นะครับ แก้มนะครับซ้ายขวานะครับ ยังสภาพเดิมๆ แต่ถามว่ารถคันนี้เคยทำสีมาไหมย้ำนะครับ เคยทำสีมา เคยเก็บงานสีมานะครับ แต่รถยังโครงสร้างกระจกเดิมทุกบานนะครับ ตัวนี้ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ ล้อแม็กนะครับ ปัดเงาใหม่เรียบร้อยนะครับ สวยไม่มีเกียร์ขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเหมือนกับแม็กใหม่เลยนะครับ ล้อแม็กสวยๆนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ บอกได้เลย หูกระจกโครเนียมนะครับ โลโก้ Hilux ดี โฟร์ ดี นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นกระจกเดิมโตโยต้าฟิล์มติดเรียบร้อย คานเสาตัวเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยแน่นอน หลังคาไม่เป็นสนิมไม่มีผุแน่นอนนะครับ คันนี้นี่นะครับ แล้วก็หลังคาก็สวยๆนะครับ ไม่มีร่องรอยบุบไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฟิล์มด้านข้างติดอ่าเรียบร้อยนะครับ ติดคิ้วสีดำนะครับ เป็นวีโก้ให้เรียบร้อยนะครับ มีคิ้วตกแต่ง มือจับโครเนียมสวยๆนะครับ ด้านข้างไม่มีร่องรอยขูดขีด เก็บงานเก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับ ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะส่วนภายในฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ มาดูนะครับ ตะเข็บนะครับ เดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คเด่นชัดมากนะครับ อันนี้เด่นชัดจริง ๆนะครับ ทุกอย่างนะครับ ซอกประตูประตูเดิมแท้แน่นอนนะครับ คอนโซลไม่มีร่องไม่มีหักนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ มีรอยแตกงาบ้างแต่ไม่ขาดนะครับ เบาะหนังนะครับคันนี้ทำความสะอาดง่ายนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะคันนี้เบาะหนังนะครับ คอนโซลตัวกลางไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับ ถือว่าหัวเกียร์แน่นดีด้วยนะครับแอร์ช่องแอร์ไม่มีหักนะครับ ตัวนี้เปิดปิดใช้งานได้นะครับมาไม่มีร่องรอยแตกล็อกได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับทุกอย่างนะครับคอนโซลตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ประตูด้านข้างนะครับ ไม่ใช่ผ้านะครับ เป็นตัวหนังเรียบร้อยนะครับหุ้มนะครับ ด้านข้างสวยงามจริง ๆ นะครับ ตัวนี้ประตูด้านข้างก็เดิมๆของโรงงานนะครับ อ่าตัวนี้แคปยังเปิดไม่ได้นะครับเบาะแคปนะครับไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับถือว่าสวยงามมากเลยนะครับพื้นพรมสะอาดจริงแน่นอนนะครับดูนะครับพื้นพรมนะครับถอดซักให้เรียบร้อยนะครับหลังของหลังคาสวยงามมากนะครับตัวนี้เลยนะครับที่ไว้แว่นตาไม่มีหักไม่มีชำรุดนะครับไฟเปิดได้ใช้งานได้นะครับตัวนี้ แล้วก็โซนด้านหลังนะครับเส้นไล่ฝ้ายังอยู่มีนะครับทุกอย่างนะครับถือว่าสวยงามจริงนะครับคันนี้ ในราคา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับเล่มพร้อมโอนราคาต่อรองได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับมีการเก็บสีมานะครับเห็นไหมครับร่องรอยการเก็บสีมานะครับแต่เขาก็ถือว่า ตัวนี้กระจกเดิมโตโยต้านะครับฟิล์มประหลอดเอ้ยฟิล์มดำนะครับหลังคาก็ถือว่าสวยงามนะครับตัวนี้นะครับดูให้เห็นเห็นเลยนะครับตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับมีสีเล็ดๆลอดนิดหน่อยนะครับตัวนี้ แม็กไลเนอร์นะครับไม่มีการเจาะทำนะครับไม่มีการเจาะรูนะครับไม่มีการเจาะรูอะไรเลยนะครับถือว่าสวยนะนะครับ ด้านข้างท้ายนะครับไม่มีร่องรอยขูดขีดนะเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับช่วงล่างนะครับล้อดุมแดงนะครับล้อแม็กสวยด้วยนะครับยางปี สองพันสิบแปด นะครับยางดีสี่เส้นซุ้มข้างในเดิมๆสวยๆเดี๋ยวเอาขึ้นลิฟต์นะครับดูคัสซีแล้วกันเนี่ยเห็นไหมครับคัสซีสวยๆเลยเดี๋ยวผมเอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับช่วงล่างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับมาด้านท้ายนะครับด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไฟท้ายนะครับสวยงามกันชนท้าย ตัวใหม่ใส่ให้เลยนะครับกันชนท้ายใส่ตัวใหม่ให้เลยนะครับสวยๆเป็นไฮลักซ์วีโก้นะครับตัวนี้โลโก้ตัว E หายไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับโตโยต้านะครับตัวกลางมีราคาย่อมเยานะครับคันนี้ สองแสนสองหมื่น บาทเองนะครับ ตัวด้านท้ายนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คตัวเดิมหมดเลยนะครับด้านคงด้านท้ายนะครับก็ถือว่าโอเคนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับพื้นกระบะไม่มีผุแน่นอนนะครับเห็นไหมนะครับอ่าสวยๆนะครับฝาทงฝาท้ายนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยขาดนะครับตัวนี้ นี่ทั้งสองข้างเลยนะครับนี่ไฟตาตัวไฟท้ายตัวนี้นะครับอาจจะมีสีซีดนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ที่สำคัญนะครับดูนะครับด้านข้างนะครับไม่มีร่องรอยชำรุดไม่มีร่องรอยขูดขีดเลยนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้พร้อมใช้งานได้เลยในราคา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับรถสวยๆนะครับแม็กสวยด้วยยางดีสี่เส้นนะครับร่องรอยขูดขีดไม่มีนะครับคันนี้บอกได้เลยร่องรอยขูดขีดไม่มีนะครับถือว่าสวยงามจริงนะครับก็แบบนี้นะเนียนๆสวยเลยโลโก้โตโยต้านะครับอันนี้ก็เป็นโตโยต้าตัวนี้ก็มีร่องรอยขึ้นมาบ้างนะครับก็คือแตกลายงามนิดหน่อยนะครับอันนี้นะไม่เป็นไรหรอกครับตัวนี้แค่นี้ อ่าระบบนะครับเป็นระบบ safety lock นะครับ ใช้งานได้นะครับเป็นนะครับ ตัวนี้นะครับทุกอย่างนะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ สองแสน กิโลนะครับ ก็อยู่ในประมาณนี้นะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ บอกได้เลยว่าแอร์เย็นนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คฝั่งทางด้านนี้เป็นไงบ้าง โอ้โหแน่นตึ๊บเลยนะครับ เห็นไหมเม็ดอาร์คสวยเด่นชัดมากนะครับคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะคันนี้สวยๆจริง ๆ นะครับ ผมแนะนำได้เลยนะครับ อันนี้ก็ค่างวดอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ ดาวแค่ ดาว สองหมื่นห้าพัน นะครับ ดาว สองหมื่นห้าพัน จัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเองนะครับ สี่พัน อ่าตอนนั้น สี่พันแปดร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาศึกษาคุยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ มาดูนะครับ มาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับสำหรับคันนี้ อ่า นะครับ เอออ่านะครับ อันนี้ราคา สองแสน นะครับ สองแสน เองนะครับ คันนี้นะครับมาดูนะครับ ก็มานะครับคันนี้ ซุ้มนะครับ ซุ้มข้างในเดิมแท้แน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเดิมๆนะครับ เนี่ยนะครับ ตัวเดิมแท้แน่นอนนะ ตัวนี้ซุ้มนะครับต่างๆนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับ สีชมพูโอเคเลยนะครับ ทุกอย่างไล่เรียบร้อยนะครับคานหน้าไหลมานิดๆนะครับ แผ่นฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ เป็นฝากระโปรงของ อ่าเซียงกงมานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่คานหน้านะครับยังเป็นตัวเดิมนะครับ ตัวซับคานหน้าด้านล่างเดิมแท้แน่นอน ไม่มีกระชนแน่นอน ตัวนี้สกิดนั่นมานิดหน่อยนะครับ คานนี้นะครับ ฝั่งทางด้านขวานะครับ ฝากระโปรงมีรอยทำเห็นไหมนะครับ ก็ก็อย่างว่า ตัวนี้นะครับไล่คานมาหน้านิดหน่อยนะครับ ก็นี่นะครับ แต่เป็นคานเดิมนะครับ คานเดิมตัวเดิมนะครับ ดูยังไงถึงรู้นะครับ มันมีรอยสีแตกโป๊ะนี่นะครับ นี่เขาทำสีมาเห็นไหมครับ อันนี้ซุ้มเดิมนะครับ ซุ้มข้างในตัวเดิมหมดเลยนะครับ ด้านข้างในนะครับ เดิมหมดเลยแผ่นเพจศูนย์เจ็ดนะครับ ของเดิมโรงงาน ซุ้มด้านในเดิมแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ ราคา สองแสน นะครับคันนี้นะครับ สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ซุ้มฝั่งทางด้านนี้ข้างนี้ก็เดิมหมดนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับสำหรับคันนี้ในราคา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ค่างวด สี่พัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ราคาย่อมเยานะครับ นี่นะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องดังนิ่มมาก เนี่ยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตอ๋อผมจะเอาแบตเตอรี่ขยับเข้ามาอีกนิดนึง ก็คือแบตเตอรี่ตั้งห่างออกไปมันจะโดนตัวนี้นะครับถ้าโดนตัวนี้สะเก็ดไฟปั๊บเลยนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เดิมๆเครื่องไม่มีซึมไม่มีรั่วนะครับเห็นไหม นะครับไม่ดันไม่ไอเครื่องดีด้วยพัดลมแอร์เย็นด้วยนะครับเย็นตัวนี้เย็นแรงด้วยนะครับ สายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเรียบร้อยนะครับไม่มีดัง เอส เอส นะครับแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมเร่งเครื่องให้ดูนะครับว่ารถคันนี้ ควันดำไหม remap มาไหมนะครับผมให้ดูเลยนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับดูนะครับดู เนี่ย เครื่องแน่นนะครับบอกได้เลยว่าเครื่องแน่น ดังนิ่มนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับเห็นไหม เนี่ยไม่มีไม่มีเยิ้มนะครับก็ถือว่าโอเคนะสวยด้วยนะครับคันนี้ นี่นะครับ แน่นๆด้วยนะครับอ่า ดันไอไหมนะครับเดี๋ยวให้ดู เนี่ยไม่มีควันไม่มีดันไม่มีไอแน่นอน นะครับ ปะ เดี๋ยวผมพา เอาเข้าลิฟต์ดูช่วงล่างกันเลยครับสำหรับคันนี้ ก็มาชมช่วงล่างกันเลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ช่วงล่างดีคัสซีสวยต้องคันนี้เลยนะครับคันนี้นะครับมาดูนะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับเห็นไหม ตัวนี้นะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับเห็นไหมซับคานหน้าเดิมแท้แน่นอนเลยนะครับไม่มีร่องรอยการชนแน่นอนด้านล่างนะครับทุกอย่างนะครับตัวเดิมทุกอย่างเลยนะครับเห็นไหมช่วงล่างดีคัสซีสวยไม่เป็นสนิมนะครับไม่มีผุด้วยนะครับดูนะครับใต้ทงใต้ท้องนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องดีคัสซีสวยตัวนี้เลยนะครับบอกได้เลยว่าใต้ทงใต้ท้องเครื่องแห้งดีมากเห็นไหมครับใต้ท้องนะครับเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับคันนี้ แล้วก็คัสซีนะครับถือว่าสวยงามนะครับเครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ไม่มีการพ่นนะครับด้านล่างเห็นไหมครับอันนี้ยังเป็นตัวเดิมโรงงานนะครับเห็นไหมครับ ร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆใสๆนะครับสวยๆเลยนะครับเห็นไหมนะครับใต้ทงใต้ท้องรอยทุกอย่างนะครับปลั๊กพงปลั๊กไฟอยู่ตัวนี้ตัวเดิมนะครับแท่นเกียร์นะครับยังไม่มีการแกะซ่อมเกียร์เด็ดขาดเลยเห็นไหมครับไม่มีนะครับไม่มีร่องรอยเลยนะตัวนี้ ฝั่งทางนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับฝั่งทางนี้ชายคาตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับน็อตตัวนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมาก มีหกตัวนะครับหลายผมหลายครั้งแล้วที่ผมบอกว่าถ้ามีการขันมาใหม่ๆแล้วพ่นสีทับนะครับก็แสดงว่ารถคันนั้นต้องอาจ อาจจะโดนสวมซากมานะครับเป็นการเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับยกหัวลงมาสวมนะครับก็มีเป็นไปได้นะครับก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับซื้อรถมือสองนะครับอันนี้นะครับเดิมๆนะครับไม่มีการขันแน่นอนนะครับ เนี่ยใต้ทงใต้ท้องถือว่าสวยงามมากนะครับไม่มีสนิมไม่มีโคลนนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ช่วงลงช่วงล่างนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมไม่มีรั่วไม่มีซึมทุกอย่างนะครับตัวนี้เห็นไหมครับไม่มีเลยนะครับเฟืองทงเฟืองท้ายนะครับบูทแหนบไม่มีเสริมนะครับไม่มีถอดนะครับตัวเดิมนะครับแล้วก็ยางอะไหล่มีพร้อมนะครับด้านท้ายนะครับซุ้มท้ายก็เดิมนะครับตัวด้านล่างก็ของเดิมไม่มีร่องรอยชนแล้วก็ เป่าแก๊สมาเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับน็อตกระบะก็ยังไม่มีการขันยกกระบะลูกใหม่มาใส่นะครับเป็นตัวเดิมโรงงานเลยนะครับเป็นร่องรอยของเดิมโรงงานนะครับตัวนี้หน้านะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับรถที่เกิดอุบัติเหตุหนักเห็นไหมครับเขาซ่อมกันมาแบบว่า กระบะนะครับยกลูกเลยนะครับเราไม่มีการเคาะไม่มีการอะไรเลยทุกอย่างมันจะดูเดิมหมดนะครับแต่เราต้องศึกษาดูนะครับอย่างผมที่สอนได้ดูนะครับน็อตห้ามพวกนี้ห้ามมีการขันมาใหม่ๆนะครับขันมาใหม่ๆแล้วก็ มีการพ่นสีทับนะครับอันนี้ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับต้องดูนะครับใต้ท้องด้วย ร่องรอยชายตะเข็บนี่ต้องเดิมนะครับก็เหมือนกันนะครับรถคันนี้เคยทำสีมาจริงนะครับแต่สภาพโครงสร้างเดิมนะครับมีแค่สะกิดด้านหน้ามานะครับลองเปลี่ยนฝากระโปรงเป็นของเซนโกงมาแค่นั้นเองนะครับนอกนั้นเดิมหมดเลยข้างล่างนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะซุ้มนะครับดูนะครับซุ้มข้างในก็เป็นสภาพเดิมๆของเดิมจริงนะครับไม่มีร่องรอยการชนหรือว่าเป่าแก๊สมาเลยนะครับเห็นไหมนะครับโช้คก็ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ มาดูฝั่งทางด้านนี้นะครับที่ผมบอกว่าเห็นไหมครับฝั่งทางนั้นนะครับที่มันสะกิดมาด้านหน้าฝั่งทางด้านนี้ก็เหมือนกันครับเดิมแท้แน่นอนนะครับไม่มีร่องรอยการเป่าแก๊สนะครับหรือว่าร่องรอยเคาะมานะครับยืดมานะครับไม่มีนะครับไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็หมายเลขคัสซีนะครับก็อยู่ฝั่งทางด้านหน้านะครับไม่มีร่องรอยการตัดต่อเชื่อมมาแน่นอนนะครับก็เป็นเดิมนะครับตรวจด้วยขนส่งเรียบร้อยนะครับตัวนี้เห็นไหมนะครับอ่าใต้ท้องซีลคอหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมให้เห็นนะครับก็ถือว่าโอเคนะนะครับน้ำมันอะไรต่างๆก็ไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะครับดูนะครับ ก็ถือว่าแห้งดีด้วยนะครับเนี่ยนะครับไม่มีเลยนะครับ อ่าสำหรับลูกค้านะครับสนใจก็ลงมาเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับดูช่วงล่างนะครับดูห้องเครื่องรายงานทุกจุดทุกซอกทุกมุมแล้วก็บอกหมดทุกจุดแล้วนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วนะครับก็บอกให้ลูกค้าทุกจุดทุกซอกทุกมุมราคาก็บอกไปแล้วนะครับเงินดาวรายละเอียดต่างๆนะครับมาฟังกันเลยคราวนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับราคานะครับเป็น โตโยต้าvigo สองจุดห้า ตัว E Intercooler นะครับปี สองพันเจ็ด ราคาอยู่ที่ สองแสน สองหมื่น บาทนะครับ สองแสนสองหมื่น บาทต่อรองได้นะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่สำหรับลูกค้าไม่มีเครดิตนะครับอ่ะเอาง่ายๆ สองแสนสองหมื่น บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดี ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับคือ เอ เอ นะครับ เอ เอ นะครับสำหรับลูกค้า เอ เอ สำหรับลูกค้า B นะครับเครดิต B ก็คือรองลงมาผ่อนนิดหน่อย ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับเครดิต B หนึ่งหมื่น บาท แต่สำหรับลูกค้าไม่มีประวัติการผ่อนอะไรมาเลยนะครับไม่เคยซื้อรถไม่เคยซื้ออะไรเลย อันนี้ลูกค้านะครับ ดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน จบรับรถเลย ค่างวดก็อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับ นะลูกค้าดาว สองหมื่นห้าพัน ค่างวด สี่พัน กว่าบาทแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ คันนี้เล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยสำหรับลูกค้าติดเครดิตนะครับ คันนี้นะครับต้องดาวอยู่ที่ สี่หมื่น ขึ้นไปนะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตนะครับ ติดเครดิตต้องดาวอยู่ที่ สี่หมื่น บาทขึ้นไปแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตนะครับ โตโยต้าวีโก้นะครับ สองจุดห้า อี คันนี้เป็นของท่านแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ส่วนรายละเอียดรถผมบอกไปหมดแล้วนะครับ ทุกอย่างนะครับว่ารถเคยทำสีมาตรงไหน มีสะกิดตรงไหนบ้างทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถคันนี้เครื่องดี แอร์เย็นช่วงล่างแน่น พร้อมใช้งาน เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยเหมือนกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่สนใจนะครับก็ ลองโทรเข้ามาปรึกษานะครับ ว่าแต่ละเคสจะเป็นแบบไหนเรายินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ติดเครดิตติด BL ก็ผมอยากให้เข้ามาดูรถที่เต็นท์นะครับ แล้วก็มาเซ็นไฟแนนซ์ที่เต็นท์จะได้ง่ายกว่านะครับ กว่าที่ว่าจะฝากเซ็นนะครับ บางคนนะครับลูกค้านะครับอ่า <laughs> มงผมก็งงเหมือนกันนะครับ เครดิตอ่า ฟรีดาวน์ได้ไหมครับ เครดิตไม่ดีติดคืนรถ อันนี้ <laughs> ผมตอบเลยเดี๋ยวนะพี่ ผมไม่รู้จะตอบยังไงนะครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ พี่ไม่มีหรอกครับ ติดคืนรถแล้วจะมาฟรีดาวน์อันนี้ไม่มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกเต็นท์ไม่รับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมบอกได้เลยการันตีได้นะครับ ที่ไหนรับผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่นี่ไม่มีแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้านะครับ แต่ถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์ สองหมื่นห้าพัน ก็จบนะครับสำหรับคันนี้ โตโยต้าวีโก้ คันนี้นะครับ ถ้าดาวน์ สองหมื่นห้าพัน จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท แต่สำหรับลูกค้าเงินสดนะครับ ต่อรองกันได้โทรเข้ามาหานิพนธ์ออโต้คาร์เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ศูนย์สองหก นะครับ ส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้ทุกอย่างผมบอกหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่าง ล้อแม็กยาง ที่นี่นะครับ จัดเต็มจัดหนักให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ถึงจะเป็นรถมือสองสิบกว่าปี แต่สภาพก่อนออกจากร้าน ผมบอกได้เลยว่าผมเช็คให้ลูกค้าเรียบร้อย เราไม่ได้ขายตามสภาพที่บอกว่าตามสภาพเลยราคาถูกๆ คันนี้ถ้าเขาขายกันแต่ตามสภาพไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องเก็บอะไร ไม่ต้องทำอะไรเลย เขาขายกันอยู่ที่ประมาณแสนแปดแสนเจ็ดแสนแปดก็คือหมายถึงว่า ตามสภาพก็คือสายพานอะไรไม่เปลี่ยนยางอะไรยางล้นอะไรต่างๆ แม็กไม่หมึกไม่ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างฟิล์มไม่ติด อันนั้นผมมีนะครับ ขายถูกผมก็มีอย่างมาสด้าคันนู้นอ่ะ ผมขายถูกได้เลยแสนหกมาเอาได้เลยไฮเลนเดอร์นะครับ ขายตามสภาพผมบอกได้เลยว่า ถ้าขายถูกก็ขายตามสภาพนะครับ ลูกค้าต้องไปเก็บงานเองก็อีกประมาณ สองหมื่น สามหมื่น นะครับ มันก็รวมๆกันแล้วก็ สองแสน กว่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ คันนี้ราคา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิพนธ์ออโต้คาร์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ